ของผมก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับท่านผู้ชม <laughs> เหลืองน่ากินนะครับหอม นะครับ ตอนนี้ผมก็
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ ผมจะมาทำการรีวิวอุปกรณ์ เนื่องด้วยช่วงนี้นะครับฝนมันตกก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ไปกางเต็นท์ที่ไหนกางแคมป์ที่ไหน วันนี้ก็เลยมารีวิวอุปกรณ์ให้ท่านดูวันนี้เพิ่งซึ่งผม ได้มาใหม่ เป็นเตา ยังไม่เคยใช้ที่ไหนเลยนะครับแต่เคยแกะไปตั้งบนโต๊ะแต่ยังไม่เคยใช้ อันนี้เป็นเตาจาก Shopee นะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ฟังไม่ผิดครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่าเราลองมาแกะดูมันเป็นเป็นยังไงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แกะออกมา อ่า เนี่ยนะครับมีขา มีขาเตา แล้วก็เปิดออกมาได้ ก้นเตามันจะ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูจากรูปร่างแล้วก็โอเคนะครับ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทผม สำหรับผมผมว่าคุ้มนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำการ ติดไฟนะครับ ท่านผู้ชม อุปกรณ์การติดไฟของผมก็มีกระดาษกับทิชชู่ เอามาทำไมนะครับเอามาซับเหงื่อ <laughs> ไม่ใช่นะครับ เอามาใส่น้ำมันพืชเพื่อจะเป็นเป็นเชื้อในการติดนะครับเพราะว่าเรา ไม่มีพวกเศษไม้ไม่พอ จะใส่ก่อนนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วนะครับกระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันพืชนะครับเป็นน้ำมันพืชนะครับไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำมันดีเซลหรือเบนซินนะครับ ทีนี้ก็ใส่ ใส่เศษไม้
ไม้อ่อยไฟนะครับ ใส่ลงไปนะ
ขั้นตอนต่อไปก็ จุดไฟนะครับวันนี้ผมใช้ไฟแบบ ที่ยิงแก๊สนะครับ ติดไหมอ่าติดครับติด เดี๋ยวเติมอันนี้ไปอีก ทีนี้นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับถ่านนะครับ ใส่ถ่านลงไป ถ่านนี่ซื้อมาจากท่าตะเกียบตอนแรกว่าจะไปแคมป์ที่ท่าตะเกียบ พอไปแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ติดไฟ ซื้อข้าวกินครับก็เลยยังไม่ได้ ไม่ได้ใช้ถ่านก็เลยเอามาใช้ในวันนี้นะครับ แล้วเราก็รอรอให้ถ่านติดนะฮะ ควัน สุดยอด กล่องนี่ยังเอามาใช้พัดก็ได้นะครับสารพัดประโยชน์ ครับผมพอถ่านได้ที่แล้วนะครับเราก็ทำการ ปิด มันเป็นจากตะแกรงเนี่ย ตะแกรงย่างแยกได้นะมันจะแยกถอดออกได้เสียบเข้าได้นะครับ เสียบเข้าเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไก่ น้องไก่มา มีเด็กมีเด็กส่งไก่ แล้วนะเด้ <laughs> มีไก่มาส่งนะครับอันนี้เป็นไก่นะครับไก่ย่าง เราจะเอาไก่ลงเตานะครับ กินดิบเลยดีไหม <laughs> ไม่ดีนะครับไก่ดิบไม่ดี ต้องย่างนะครับ เอาลงไปเลย ทีนี้ก็ รอ รอให้มันสุก รอให้มันร้อนให้มันแดงแล้วก็กลับด้านกลับไปกลับมาจนกว่าจะสุกนะครับ ทีนี้เราผมก็จะปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันใกล้สุกเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องไหมเปิดวิดีโอมาให้ดูอีกทีนะครับ เริ่มหอมแล้วนะครับ รอดูยังไม่สุกนะครับหอมไม่เฉยแต่ยังไม่สุก เป็นไงนะครับ นักปิ้งไก่ในตำนาน จะอร่อยสม คำคุยไหม <laughs> เราชมกันต่อไปครับ ตอนนี้ไก่ของผมก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับท่านผู้ชม <laughs> หลุดเหลืองน่ากินนะครับหอม นะครับตอนนี้ผมก็ขออนุญาต กินก่อนนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝาก ติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับตาโต Channel นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับครั้งต่อไปหลังจากหายฝนตกผมก็จะไป ปิ้งไก่ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับจะเป็นการท่องเที่ยวแนวกางเต็นท์ปิ้งไก่นะครับ ก็ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับ